อให้ลูกหลานเด้อ
เอฟ ซี บอกว่าขอตามตัวตรงๆอีกนะเจ๊
ลูกหลาน สามตัวกับสี่ห้าศูนย์ เอาใส่ให้
วัน เจ๊ไปเสี่ยงนะเจ๊ไปเสี่ยงให้ เอฟ ซี ก่อน
จ้า
จะเสี่ยงไป
บ่ทันเสียง
หัวทันเสี่ยง
มื้อแลงสิเสียงกันมื้อแลงสิเขียนไปเสียง
อืม
ถ้าเลขเข้านี่เพิ่นสิมาในในรูปแบบใดเจ๊
อธิษฐาน เพิ่นก็เอาเงินเอาทองเอาของมาให้เอาตัว
เหมือนเดิม
อืมเหมือนเดิมเอาเงินมาให้น่ะ
แต่
หาซี่ซี่นั่นเจ๊ฝันในตั้งกองกฐินในบ้านเนาะ
แต่ถ้า
เออได้เงินมาสั่นมาหลายมาหลายเกณฑ์ว่าเอาซะว่าให้ฟังได้เงินเป็นหมื่นใส่กระเป๋าให้มันได้ทุกคืนทุกคืนได้บ่ถิ่ม จังว่าบ่ให้ฟัง
แต่วันนี้คือเจ๊จะเอาห้าศูนย์สี่นี้ไปเสี่ยง
เออมื้อแลงเกสิ บ่เพิ่นฝันบอกเมื่อคืนแหละแต่เกพันเสียงมื้อแลงสิเขียนให้ตัวใหญ่เสียง แม่ปู่เอ้ย มันสิออกตัวนี้ให้ลูกได้เงินได้ทองฝันได้ได้ได้เด้อ การโลกการฝันโลกการนอนฝัน เพิ่นก็มาจิต เฮาโลด สิ่งเฮาโลด คันบอกได้ดิแม่นสิบอกไปตัวบอกตัวๆดิตัวบ่ได้
บ่ได้ ต้องขอปู่เพิ่นล่วงหน้านำ
เออขอเพิ่นนำอายเพิ่นถ้าบ่ถือมาเพิ่นสิว่าให้เฮานะ เป็นคนจั่งซี้ คันปล่อยไปถือเพิ่นก็ดีใจนำเท่านั้นตั่ว สิว่าอิหยัง
จักบาทเจ๊
เอาก่อนเจ๊
มาแล้วมาแล้ว
ขอทาพรปู่แหน่เร็ว ขอปู่ก่อนนะเด้อพี่น้อง มาบอนมาสอยแต่ยาว
แต่ต้องเสียมันเนาะ อ่ะคือม่วนแท้ ใจก็ขึ้นแท้
ใจก็ขึ้นแบบนี้
<laughs> ใจก็ขึ้นแท้สายบ่เป็นเนาะ
บอกลูกแม่นๆบอกปู่บอกปู่แม่นๆบอก
บอกปู่บ่แม่นเด้อจ้าปู่เด้อห้าศูนย์เด้อลูกเอ้ยห้าศูนย์เด้อพอได้แล้ว
เจ๊ลูกแม่สันหรอก
<laughs> นี่ ลูกมันสิบ่สูงติเฒ่า
ลูกฟอนเลยเจ๊ลูกฟอนเลยอ่า
สูงบ่ สูงบ่ สูงบ่เฒ่า
บ่สูงเจ๊บ่สูง
ยาวกัน เจ๊เป็นหมอลำตัว
หมอลำเก่า
จ้า คณะเชียงอีสาน
เจ๊ฟอนให้คักๆเลยวันนี้
เจ๊ให้มาฟอดอยู่แล้ว <laughs> เสียงกลองเสียงแค้นมันก็มาแล้วเด้คนบ่มักมันฟอดได้ติ คนมักมันแลกจังซี่ตัว คนบ่ว่าเนี่ยมักม่วนซื่อ
อ่อนๆอยู่เด้อล่ะน้อย
อ่อนตัวมันก็ม่วนตัวมันก็ติดตัว มันเฮ็ดม่วนเฮ็ดดีผู้งาม
ปาดตัว
ข้างโค้งกับพี่น้อง ยาผู้บ่าวมาเอาเขาตามงวดแล้ว
จ้า
ไอ้ได้แต่สองเดียว
แต่เจ้าสองเดี๋ยวจะบ่มาเนาะ จะบ่มาพร้อมกันเนาะ เพราะเจ้าก็บ่มาซะ แล้วก็ว่าข่อยมีไม้เจ้าก็เครียดให้ข่อย
เอาให้ผมให้ผมเข้าไปสามงวดจริงๆนะเจ๊วอน
แม่น
เครียดแล้ว
เขียนแล้ว
ก็วันนั้นบ่เอาเนาะ ไอ้มาก็ไปจอดได้ไหมแท็กซี่แท็กซ่าลอยก็ลอยจอดไปให้ไหม ดวงไฟดวงมันยังวะ
ผู้บ่าวมาเขาทุกงวด
จะว่ามากครับพี่บ่าวน่ะ
จ้ามาเข้าบ้าวโลด เพราะว่าใจ ใจแม่นมักเขา
มีอะไรเครียดตรงนี้
จ้า
เขียนตรงนี้ล่ะพี่
เขาดำดูด
ปาดฟอนงามเอ้า
เอาฟอนไปโซ่ตัวเลขให้น้ำแน่
มามาพอมึง
อ่า เออ
เฮ็ดดีเนาะ
ตัวไหนเจ้ตัวไหน
ห้าศูนย์เด้อครับพี่น้องเอ้ย
เจเน้นเลยจะไม่ห้าศูนย์
จ้าสี่ห้าศูนย์เอาโลด
ห้าศูนย์ อ่าสามตัวเน้นสี่ห้าศูนย์สองตัวห้าศูนย์
สิว่าบ่ว่า เออพากันผัวจ้า <laughs> อีหลามาเรื่องเรื่องหลายนี่น้อยกับว่ากันเขาเนาะ